ครับ วิธีบอกลาความทุกข์ เคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิต คุณลืมความทุกข์ชีวิตมีแต่ความสุขครับ ความทุกข์ครับมันจะคอยมาแวะเวียนหาเราอยู่เสมอครับแต่ถ้าเรายอมให้ความทุกข์มันเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของเรา ปล่อยให้มันกัดกินใจเราไปเรื่อยๆครับมันก็จะไม่ส่งผลดีกับเรานะครับ วันนี้ครับเรามาไล่ความทุกข์ออกไปจากใจออกไปจากชีวิตของพวกเรากันดีกว่าครับ ทุกข์ได้นะครับแต่ว่าอย่านานเพราะว่าเดี๋ยวความสุขมันจะไม่มาง้อเรานะ มาดูกันเลยครับว่า4ข้อมีอะไรบ้างข้อแรกครับเลือกคบเพื่อนที่ดีที่ให้คำปรึกษาเรา เขาบอกว่าได้เพื่อนดีครับมีชัยไปกว่าครึ่ง อย่างคำสุภาษิตที่บอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนอกจากเพื่อนที่ดีครับ จะชักจูงเราไปเจอสิ่งดีๆแล้วครับเวลาที่เรามีปัญหา เราก็จะสามารถปรึกษาหารือเพื่อนได้หรือว่าระบายความทุกข์กับเพื่อนก็ได้ครับ และเพื่อนที่ดีครับเขาก็จะช่วยดึงสติของเราเอาไว้ครับดึงสติของเราให้กลับมาครับ ข้อ2ครับ อย่ายึดติดกับอะไรมากเกินไปครับหรืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับจนเป็นทุกข์ลองทำตัวชิลๆครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ อย่ากำหนดเงื่อนไขกับชีวิตของชีวิตเราครับเอาไว้สูงเกินไปครับจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ลดความกดดัน ลงไปได้เยอะนะครับแต่ว่า เขาไม่ได้บอกว่าให้ทำตัวเรื่อยเฉยนะครับ แต่หมายถึงว่าให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับจะช่วยลดความเครียดลงไปในชีวิตจะช่วยลดความเครียดในชีวิตของเราลงไปได้เยอะเลยครับ ข้อ3ครับออกกำลังกายหรือหากิจกรรมที่ชอบทำบ้าง เป็นอีกหนึ่งวิธีในการไล่ความทุกข์นะครับ ที่พวกเราคาดไม่ถึง เพราะว่าตอนที่เราออกกำลังกายครับร่างกายเราจะหลั่งสารเอนโดรฟินที่ช่วยให้เกิดความสดชื่นออกมาอย่าลืมนะครับว่า จิตใจที่เข้มแข็งย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงครับ ข้อ4ครับ อย่าหนีปัญหาครับให้เราเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกครับแล้วก็ ให้เราตั้งใจที่จะเผชิญหน้าปัญหาด้วยความมีสติครับและเชื่อมั่นว่าเราครับสามารถเอาชนะปัญหาแล้วฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ ลองง่ายๆนะครับลองเริ่มจากการแก้ปัญหาที่เล็กที่สุดก่อนครับเพียงแค่คิดที่จะลงมือทำก็เท่ากับว่าเราชนะใจเองแล้วครับผม สวัสดีครับ